หัดแน่นแท้
โอ้ว่าได้ค่ะเนี่ยจักชุดเป็นฝากมาให้
บ่ฮู้
ป้าทางใดก็
ป้าทั้งครัว
เอื้อยของพัว
โดย
ผัวคนใด
ผัวสิใช้
ของพ่อสิใช้นี่
โดย
อยู่ใส่ก็
อยู่อัตตะปือ
อัตตะปือ
ไปเบิ่ง
อ๋อมีเกิบอีก
มีเกิบนำอีก เอ้ย
งามแท้นี่เฮ้ย พี่น้อยก็ตีนจะตีนยาว เนาะ ตีนใช้ยาวได้
แม่น เบิ่ง อันได้อยู่แล้ว
ใส่แขน มีใส่แขน
นี่นี่เราเชื่องไว้ โอ้ มีทองฝากมาให้อีก เบิ่งดูแต้ว ปลาดุงนี่ โอ้
อ๋อ เลด คำเลด
อ๋อ ทองเดช
ทองเลด
ทองเงิน แก้ว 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 เพิ่น
โอ้ย
เปิดภาพมาในมื้อนี้ ป้าสีเหลืองเป่งเลย
สบาย
โดย
สีเหลืองเต็มเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย แล่นมาเปิดประตู โอ้ โอ้ สีอันนั้นสีชมพูต่องเลยมื้อนี้เนาะ โดย กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่ฮักแพงทั้งช่องสาวบุญ บ้านนาเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีทางเฮาก็มีเครื่องมาให้ทางน้องแต๋วเนาะ พอดีป้าฝากเครื่องมาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่หลังรถผู้ใด FC เพิ่นก็ว่า สงสารน้องแต๋วเด้ อย่าไปเกี่ยวข้าวซอยเอื้อย ก็ไปบ่ฮอดกุ้มมื้อก็มาพุ่นน่ะเนาะ ก็เฮ็ดจังได๋พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็อยากไปซอยอยู่ แต่ว่าคานำลูกนี่แหละ บ่มีคนเอาลูกให้ ทางแม่ของสาวบุญลาวก็บ่ไหว ขนาดเฉพาะน้องเอ็มนี่ก็ยังบ่ไหวเลยเนาะ ไปเอ็มกับสีไส้บัดนี้ ไปพ้อกันบัดนี้ปะทะกัน
ปะทะกันเนาะ
ป้า ทางแม่สาวบุญบัดมื้อนั้นมื้อความดันลาวพร้อมแน่ได้ ความดันได้ จะบ่ฮู้ว่าลาวเป็นหยังมื้อนั้น ลาวเมื่อย แต่พ้อกับสีไส้กับบีเอ็มเข้าไปอีก หนักเลย ลาวมื้อน่ะเมื่อยเลย บ่ไหวลาวอะ แล้วก็เลยทางน้องแต๋วก็ถามว่าอยู่บ่ได้ดอกน้องเอ้ยว่า เจ้าไปเฮ็ดไปก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ ย้านลูกเจ้าเป็นไข้เป็นหนาว แล่นลงหาแม่เบิดมื้อเบิดเว็นได้มื้อนะ เดี๋ยวสิหน่อยลง สิหน่อยลง แดดก็แดด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ย้านว่าลำบากเนาะ มันเป็นหยังมาเนี่ยยากเล็กน้อย ได้ว่ายาซะน้องเอ้ย อยากมาซอยกะ ถ้าลูกเต้าใหญ่จักไปก่อนเนาะ โดย ไป เด็กก็ได้เข้ามา หลังจากที่มาส่งเพิ่นมื้อนั้นแหละ ก็บ่ได้มาเลย ป้าลุงเอ้ย นี่ คือว่าฝนสิตกอีกจ้ะนี่ฝนตกคือกันเนาะบ้านน้องแต๋วก็คิดว่าบ่ได้ตก อ๋อ เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง เราดินแดบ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 อยู่นี่ ว่ะ สบายดีกัน ทุจ้า เออ ฝนตกเดี๋ยวชื่นไปเลยเนาะ ต้นไม้ต้นตอก ผักบัวระพา หอมแท้ มันก็ตำหง ให้แม่เจ้าไปใช้สิใช้ ฮะแม่ยายแต๋วไปใช้ยายแต๋วนะ บ่ วันนี้จะที่นอนอีกดบอนี่ แม่และลูกนี่ อะไรวะ เฮ็ดไปหาเครื่องให้ลูก เชื่องไปช่างก็โลกกระเดียแท้ ฮะ รถบ่ได้นะ เนี่ยนะ บ่เห็นมืด
เอาน้ำเข้าตู้เย็น
โอ้ยมีเหี่ยวเด้ที่นอนนี่ แม่ได้เหี่ยวลูกนี่ มันแม่ไปจัก อย่าใช้ ป้าก็ไปสะอาดเทย บ่ถูแต่เช้าพู อ่ะสบายดีไหมลูกบ่เห็นกินดี <laughs> มันมืดหนึ่งอย่างนะ
โอ้หนึ่งข่าวแต่สาวปะไว้หั่น
โอ้ยเพิ่นโบราณเพิ่นถืออะไรแบบนั้นนะ
ได้ลูกยากเนาะ
ได้ลูกยากแล้วเนาะเป็นไม้เป็นห้างหรือ
ก็ว่าอยู่
เอาเพิ่นห้างได้ไปสินะเพิ่นเป็น บ่เป็นก็เป็นนะติแต๋ว
เป็นแล้ว
มาจักเทื่อเลย สาม <laughs> อย่าให้มันมีเทื่อที่สี่ที่ตกอ่ะ
อยากให้เกิดจ้ะ
เออ มันยังไพ่บอกว่าเลยนะ
บ่
เออมันคือเป็นแบบนี้เนี่ยอันตรายเลยนะ
มันผักกะข้าวต้มมาใหม่เมื่อวาน นะลูกกัน
ต้นไม้ ไปหาหน่อไม้บ่
เลย
หาไว้ทงบ่
ใส่ถุงหั่นแหละ
ใส่ถุงไว้ สิได้คานโต๊ะโตได้สิหัก
และเอาไว้บนนี้มันงะ ทำเม็ดหันเอาไว้นี่ มันเลยอันนั้น มันบ่แน่น
เรื่องดัง
เลย
ทำไมตูบมายังว่า
มีก็เป็นทุกข์ บ่มีก็เป็นทุกข์
มีก็เป็นทุกข์ บ่มีก็เป็นทุกข์นะ ขาโต๊ะเจ้าตินี่ จะสี มันน้ำหนักนี่มันสิหักนะ แต่เห็นว่าของแท้มันก็สิแท้ได้ มันสินี่
56
56 ทง
เลย ทุกข์ใจเด้ บ่มีคนไว้ เอาเมือซอยเด้อ
แม่หอยใส่อีก บัดนี้คือเจ้าเห็นในเฮือนเอื้อยอะ บ่ เห็นโตก็เห็นได้ว่าเอื้อยตั๋วหรือบ่ตั๋วกะ สิหอยใส่เอื้อยกะ เนาะ
กระตูบกระเปียก เออ เอาถ่านไปผุนเปียกเลยเอามาพี่ไป
ฝนตกเมื่อวานนี่แฮงบ่
แฮง
พูดก็แฮงแฮง
เปื้อนหมด
ชาเขียวกุ้มนะ หาเงินมาอยู่ หาเงินเฮ็ดใหม่นะ ไปตูบใหญ่มาพี่
ตกแรงค่ะ
เอามา
ตกแรงมันไหลละ
ช่างกานั่นน่ะ แต่เอ้ย ตัวได้เงินซื้อเสาปูนนะ ใบเทื่อละเสา ออก เอาให้ตอกมาสักสองต้นหานี่ ออกมานี่ ตัวละหาขายหน่อไม้ทงตัวได้ยามแดงนี่ ขายได้อันจุบเสาหนึ่งก็ซื้อไว้เสาหนึ่ง ได้สองต้นตอกมานี่ แล้วก็หาโฮมซื้อไม้ปีกบาดไม้เส้น
ฉะนั้นก็ว่าย่านเฮือนแหละ เออ ได้แล้ว สี่เสาแล้ว
สีเฮือนแดดจังได๋ ตัวเฮ็ดออกไปผู้ มุงดัง แล้วก็ก่อขึ้นใส่ตะนางเอา
หาน้องชงกัน
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เข้าตู้แล้ว
เฮ้ย มันเหี่ยวอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อใหม่บ่
เพิ่นดื้อบ่
เปลี่ยนเสื้อเนาะ
เออ
แล้วไป
ดื้อบ่เพิ่น มา
ตีก้นรถ
นี่ คนดื้อนั่น
ใส่ม่วงเลยให้ลูกกินบ้าง
อิหยัง
ใส่ม่วงเลย กินแต่เช้าหมดแผ่นเลย
ม่วงมาใส่
ม่วงแป้ง
ม่วงแผ่นแล้ว
มันตึกเน่าแล้วบ่
บ่
ใครเฮ็ดอะ มะม่วงตัวเฮ็ดนะ
ยังอยู่นะ คือตัว
<laughs>
ตัวนี้งามอยู่
คือเนี่ยบ่
ตัวนี้สีงามอยู่เด้
เออ ย่างหน่อไม้ ย่างหน่อไม้ต้มบ่นะ โอ้ย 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 อย่ากิด อย่ากิด นะป้าลุงบอกว่าอย่ากิดเด้อเจ้าอะเด้อ
มันยังบ่เย็น
เออ
ทำไมเสียงเจ้าสิ
ทำไม น้ำมันบกก็เลยปะไว้นี่ ยามมันสิเน่า
มาแกงกิน มาแกงเอา
ไป พอแล้ว
มีแต่น้ำในตู้กะ
บริษัทน้ำตาลบ่
หัวบ่ได้ใส่
โอ้ยจำพอก็ส่งสักแต่
เอาไปธรรมชาติแหละ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติหายห่วง
สาดกับบ่กล้าปูเลย เหนียว
บ่ต้องปูหรอกทำเหี่ยวนะนั่งไว้นี่รถ
ยันเป็นเหนียว
บ่ หือ
สีเกือบป้าน่ะสิ หืมเอาเกือบป้าไปเชื่องใช้บาทนี่
เจ้าป้าไปเที่ยวใช้ หือ
ใช้เกลือป่าเด้
เจ้าเกิดป้าไปเที่ยวใช้
นี่ป้าทอดนี่กินนี่ป้าจำได้อยู่ ฮะ
ป่าทางนั้น
มา
เจ้าคือพูดจ้ะ
บ่ ผู้เชื่องไม่ข้างผู้
เหม็นเหนียว
ว่าแต่แม่ผู้
เอ้ยสิแก่ตัวนี้ไปหนกัน เหม็น
แกไปตากแดดติมันบ่อยนี่มันก็มินนะเนาะ ไปเกิดป้ามาไปดูไป ไปเกิดป้าไป
เกิดป้าแม่ป้าไป
เอาอีกกันเล่นศีรษะ
โอ้ พวดมันใส่นั่นไว้มันจะบ่นั่นไปแม่ไปเกิดป้ามาไป ไปเชื่องไว้ยังเกิดป้านะ
แม่ป้าเมื่อบ่
บ่ หมดป้าเมื่อบ่ไปป้าจะไปเอาเครื่องมาให้นี่ เอาบ่เครื่องอ่ะ
เอาบ่เครื่อง
ฮะเอาบ่เครื่องอ่ะ
เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่เครื่อง
FC บอกว่าเสียงดีปานนี่ไปเป็นมักบีดซะวะ กรีดอย่างเดียว
กรีดอย่างเดียวนี่บ่ให้กรีดก็กรีด
โอ้ นี่ผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นทักมา FC ว่าน้องแต๋วเมื่อละบ่วะมาส่งแต่มื้อแรกเลยว่ะ บ่ไหวเชี่ยวเจี้ยหูสิแตก แม่ตู้ผู้อยู่หน้าบ่ได้คุมดัดแล้วยังขึ้นอยู่
อ่ะ อืม
นะ แม่ตู้รอแต่เอ้ยแต่ว่าบ่แม่นนั่นดอกเจ้าน่ะเฮ็ดอยากเฮ็ดเวียกอยู่ดอก เอาลูกเมื่อ
เอ้า
แต่บ่ไหวน้ำผู้นี้แหละติ
ใช่ลูกเอ้ย แย่เป็นไข่เนาะแต๋วเนาะแดนกับลงไหหน้านั่นซ้ำกัน
เอ้าสมันสิเปิดแล้วพูนไปกินนมป่าพุ่น
อยู่ชิมากินนมป้าจังลุงป้ายังไม่ให้กินเชียวกินนมป้า
เนาะ
สั่งว่าถ้าลุงป้าก็ว่าให้ลุงแล้ว แม่นบ่ลุง
ไว้ให้ลูกคุณแล้วเนาะ
<laughs> ไปไปเหี่ยวได้เชื่อไปเวียนเชื่อไป
เออไปเปลี่ยนเชือกกัน
ไปเวียนเชื่อไปเวียนเชื่อไป
บ่ไหวบ่ไหว
เออเหี่ยว ถือวัดเชื่อบ่นะ
เนาะ โอ้ พอดีทางป้าเพิ่นป้าของซีไซบ่รู้ว่าป้าทางใดกับบ่ฮู้เนาะ
เนี่ยถามมัน
เพิ่นฝากเครื่องมาให้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางสบุญไปเอาเกลือป้ามาไปไปเอาเครื่องมาให้ไป
ไปไปไปเอาเกิบป้ามาไป
ไป เพิ่นว่าหยอกเพิ่นเลยบาทนี่ น้อย
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วยาแล้วไปหาเล่นผู้ไป
ยายแต๋วเอ้ย
ไปแล้ว
ยายแต๋วเอ้ย
หาเล่นผู้ไป
ไปหาไม้พุ่นไป
ผู้เอาไม้ห้องบ่
ไปเล่นน้ำไม้ไป
สะเนาะ ให้ตัวเขาเกี่ยวนะเพราะว่าพอเราคนบ่ทันเมื่อวานนี่เปียกบ่เลยให้เด็กนะให้นู่นนะ
อืม ตกแหงเยี่ยมได้เนาะ
ว่าวันนี้ไปเสอะขึ้นได้มื้อนี้แต่พอเรานะโทรใส่เย็นกับน้องแพร่ไปอยู่ เลยใส่ไปโรงเรียน ทางเบิงอาชีจักมื้อสิได้ไปซอยแล้วอีก ไปเวียกก่อนนะ ไป ให้ตะเกียบกับน้องแต๋วนะมีบน้ำคักปัญญังเอาบ่ทันเมื่อวานนี่ ลงมาบัดเดียวได้บ่ได้มีเสียงฝ่าเสียงหยังห้องจ้าจ้ามาบัดเดียวเลยเนาะ
มืดมาบัดเดียว
มืดมาบัดเดียว อย่างแห้งโพด ดีแล้ววะเดี๋ยวให้น้องแต๋วไปเชอะซอยยาแล้วเรา <laughs> เอาน้องแต๋วเกี้ยวอ่ะน้องแต๋วไปเชอะซอยบ่ยารอดแล้ววะถ้าแต๋วชิว่านั่นไปสิใช่อยู่น้ำผู้เฒ่าจังมาแล้ววะ
เออ
พอบ่อดเสียงกรีดบ่ไหวแล้ววะ
ขึ้นละขึ้นละ สิหลอดอยู่บ่นี่
ถึงไหนบ่
ขึ้นมาได้
เพิ่นขึ้นได้บ่
เอาลุงไปเอาเครื่องไป เครื่องมาให้น้องแต๋วไป กับนมเด้อกับนมมันให้สิใช่นะ
หนักบ่
ไปบ่ไปเอาไป
คุณให้นะ
เมียเพิ่นบ่ให้นั่นจะ
อยากตก
ไปไม่ไปเอาเกลือป้ามาให้นะ ใช่
เสีย เสียมาให้ลูก ไปเอานมไป
บนมากกับยาอยู่พุ่นแหละ เสียงกิ๊ดกิ๊ดนะ บ่ป้าลุงว่าป้า ดีได้บ่ถึงมือป้าวะ
ยังจะเอามาลิ้นก็
อืม นม นมสามแพ็คนะ อาการเครื่องอ้าว <laughs> สูงยางขาดบ่ แล้วก็ไอ้เครื่องเพิ่นนะ
พี่พี่
แล้วได้ยินเสียงรถไถแต้ว ป้าวันนี้ผู้
นี่เลย
ของเพิ่น แจ้งเสียงรถไถ
บัดเสียงยุ่นบัดคือว่าอยากแล่นตาม
โอ้ยมื้อนั้นหันแพทย์อยู่บ่ได้ค้นเข้า บ่แม่นว่าบ่ให้แม่เฮ็ดเวียกได้บ่ให้ติดรถไถอีก
บ่ เอาว่าเลย
เอาคือเจ้า
เออเอา
แกะเบิ่ง
อันนี้ของป้าเจ้าอันนี้นี่ของป้าบุญนี่นมนี่
แกะเบิ่ง
ไปบ่ขี่บ่
ขึ้นบ่
ขี่บ่เออ
เอ๊ะ
มึงเสียงรถไถน้ำหวนมวน
เริ่มเอาอันนั้นมาแกะว่า
แกลงด้วยหัน
คือรัดคักแค่เนาะ
ก็เพิ่นต้องรัดคักเลยเพิ่นฝากมาในคนส่งนะ
อื ม
อยากอันนี้อยากกินนี้
เอาว่าเอาว่าป้าเจ้าไป
เอาตัวไหน โอ้ของเจ้าวัดแน่ของเจ้าวัดนางลงตะกู้เออ
เอานี้เอาละ
เออนี่ให้แม่แก้นี่ให้แม่แก้ให้นี่แม่แก้ให้
เอ๊ะ เอ้ย
แม่แก้ให้
หัดแน่นแท้
โอ้ว่าได้หันเลย
แล้ว
ตักสุดเป็นฝากมาให้
โอ้โห
ป้าทางไหนก็
ป่าทั้งครัว
เอ้ยของพัว
โดย
ผัวคนไหน
หัวชี้ใช้
ของพ่อสิใช้นี่
เลย
อยู่ใส่ก็
เหลือตะปือ
อัตตปือ
ไปเบิ้ง
อ๋อมีเกิบอีก
มีเกิบได้อีก เอ๊ะ
งามแท้นี่เลย ที่น้อยก็ตีนเรียกตีนยาว เนาะตีนใช้ยาวได้
แม่น เบิ่ง อันใดแล้ว
บ่เกิดอย่างน้อยก็ตีนนิดนึง
ว้า
อืม
ตีนยาวกว่า เอาใส่เบิ้ง
ซูเปอร์แมนนะ
ชอบใจชอบใจ
ชิหน่อยซูเปอร์แมนบ่มีชิหน่อยนี่
ด้วยชอบใจกัน
มาเถอะ
ทางนี้ โอ้ย
หน่อย
ไก่น้อยนึง
น้อยเนาะ
หน่อย
ตีนยาวเฮ้ย
ย่างดูย่างอยู่ย่างให้ป้าบังดูค่ะ
ย่างเบิ้ง
ย่างบังดู ป้าหลังชิฮอน
สุดกัน
ยามหนาว
สีวันแมว
ใส่เบิ่ง สวมเบิ่ง
ใส่เบิ้ง
เดี๋ยวแกะดึงออกแล้วนี่ซูเปอร์แมนนี่ งามเยี่ยม
เลย
เยี่ยมลูก
มา
เยี่ยม
ใส่ปลาเบิ้งเบิ้ง นี่ ปลา
อันนี้พอดีแล้วถึงหน้าหนาวพอดี
จบ
อืม
ยามหนาวอุ่น หน่วยใส่น้ำมัน เฮ้ย
เบิ้ง
เสืองามกับนี่
ใส่มีอันนั้นมีใส่
เนี่ย
มีใส่แขนมีใส่แขน
นี่แม่นี่เราเชื่องไว้โอ้มีทองฝากมาให้อีกบังรู้เต้วปลาดุงนี่ โอ้
อ๋อเลดคำเลด
ทองเด็ดทองเงิน
ต้องเลด
แก้วแก้วแก้วเพิ่นว่า
โอ้ย
เบิ้งที่ บ้า
ลูกของแม่แล้วก็นี่นะ ลูกแขนมันคือแล้ว โอ้ยทอง
พูดไปเอานะแม่
เออนี่งามนี่
เงิน
250,000
โอ้ยบริสมกับคนพอดี
แล้วไม่ใช่
นางลงนางลงตะกู้วันนี้
บ่สนข่อยบ่สน
ก็อยู่ เกือบ เลยตีนเลยเกือบเรา
เบิ้งใส่ให้เบิ้ง
ถ้ากินยาแล้วคือแบบตาที่มีแล้วถึกแสงแดดจังนั้นนะ
อืม บ่มันไอ้แดดมันแบบนี้อะ
อู้งามปันยังมาไหม
แต่แม่ไปใส่ไป
เออมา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 
รักษาไว้ดีเด้อ
มาไปใส่ให้ เอ้ย
เหียได้เนาะ
เออ
แม่น
ใส่ไหมใส่ลูกขวาอ่ะขวา
งามเลยค่ะ
อืม
ดวงจักแต๋ว
รวมพุ่น
ดวงเนาะเก็บไว้เก็บไว้
บนก็เกาะอยู่บนอื่น
เก็บไว้เป็นไงเดี๋ยวก็
เกาะอยู่บนอื่น
เก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวสิเฮียของลูกเจ้า มาให้ออกมาให้ออกมาให้ออกบาด
บ่ใส่แล้วบ่มักแล้วบาดนี้
บ่ให้ใส่ซ้ำ
เฮ้ย
บ่ได้
เออไปอ้าง
บ่ให้ใส่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ไป อ้างไม่เด้อเออไปให้ไม่เบิ่งเด้อ
เติบงามเฉยเด้อ
เกือบงาม
เออเลยไปอ้างหมู่ระบาดเลย
แล่น แล่นเป็นแล่นเลย
เดี๋ยวไปห้องไปเสียรถไทยบาดนี้บ่กล้าออก
ไปเลยไปไปไป
อย่างรถไทย
ย่างรถไทย
มามามา
เฮ้ย
ไปเลย
ตัวมันโปรปิดตัวปิดนี่มันจะไปง่าย
ปิดละมาเหยียบบอย
บ่แบบว่าปิดเปิดเขาไล่เนาะเลยปิดตายเลย
บ้านเฮา บ้านเฮาอันนั้นก็ปิดไว้
ใช้ผ้าได้ไปเลยเนาะ
สิไปไปไป
บ่ย่านบ่ย่านเล่นไปลูก
ญาติแน่อยากไปแน่อยากไปอ้างงูแน่
แล่น
ไปชวนเพิ่นฝากมาให้
เสร็จแล้ว
เป็นชุด
สุดหนึ่ง สาม
ได้ เออตัวนี้คือใหญ่เลยตัวนี้
พอดีแล้วเพื่อไง
นี่พอดีแหละเพื่อใหญ่
แม่น
จะใช้ได้หล่น มันน้อยลายมันใช้ได้นะข้อเดียวก็
เสือกันยาว
นะ
ตัวนี้แม่ไปจ้ะ
บ่
<laughs> วิจัยแท้
ฝากทองเจอถุงทองเลยเนาะเจอ
มีทองมาให้
ตอนนั้นพอเพิ่นซื้อตอนนั้น
ถุงทองเลย มีพอซื้อให้
เลย
ยังติดต่อก็พ่อเขาอยู่บ่
บ่
โอ้เดี๋ยวติด
ตอนแต่ป้า
ต่อกับป้าชื่อ
เจ็บประจำ บ่อยากให้โทร
พอดีแหละใบนงพอดีเนาะป้าเพิ่นอยู่อัตตปือเป็นนานาเอื้อยของพ่อสีไส้ ฝากมาให้สีไส้ สีน่ะเพิ่นจ่ายมาแต่ลำเพิ่นแล้วไปเอาบ่ได้เสียเงินดอกไปเอามากะ
เออ
แล้วเพิ่นจ่ายไปทางมาเด้อ ไปเอาเพื่อที่ นั่นกับพอดีเช้านาทีคิวลาย
แม่น
มองนี่นะ
อยู่หลายอัน
คิวลาย ถามมา เนาะ บ่ได้ไปใช้ว่าตัววันนี้
มื้อนี้อยู่
ไม่ได้อยู่ตะเก้าได้ค่ะ
ไป
ไป
มาแต่เอื้อยเพิ่นก็ไปสองสามมื้อไปตลอด
ไปเกี่ยวเขา
บัว
เดินเกี่ยวเขาไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้คือเก่า แต่ก็เมื่อนั้นน่ะเมื่อช่วงเจ้าก็ คือเจ็บหัวคือจะเป็นไข้ไอ้กินยา แบบมึนยังไปเอาอากาศร้อนๆ อากาศร้อนเป็นโตนน้ำได้เมื่อนะโดดน้ำนองผู้เดียวส่วนแต่ว่าไปโหลดผู้เดียว
อืม
อย่า
เลยเมื่อนะ ยันทั้งแม่ทั้งลูกเห็นลูกก็แก้เสื้อจะอาบน้ำให้ห้องกีกิ โดดน้ำคนเดียวเลย ยัง
มากัดเกิบ
อ้าวบาทนี่
มากัดเกิบ
โอ้ยเนาะ
หมามันหยอก
เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบงามโพดเฮ้ย
มันหยอกเพิ่นแน่
หยอกเพิ่น คนน้อยคนเอื้อยก็เอาเครื่องมาให้เจ้าได้ยันว่ามันโดนเนี่ยมันตีกลับ
แม่น
เพราะว่าคนฝากมาตั้งแต่ก่อนน้องสแตลสิเมื่อเกี่ยวข้าวอีก ได้ว่าไอ้เอามาให้เพิ่นก่อน พออยู่ซิโน่พุ่นน้องแต๋วไปเอาก็บ่ได้ เอามาให้เพิ่น แล้วในบ้านเนี่ยเพิ่นบ่ได้เกี่ยวบ่เขาบ่ได้จ้างบ่
เออจ้างอยู่
จ้างก็คือว่าได้เฮาเอาลูกไปเนาะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ นอกจากเสาร์อาทิตย์ได้ไปฝากให้พ่อเอาหยัง
จาก
ว่าสิไปตัดอ้อยก็ยัง
150,000ก็เดียวอยู่ครึ่งหนึงได้ไปสิติ อ่าผู้
ตัดอ้อยอยู่หั่นนะ
เลย
อ๋อเพิ่นบ่ได้ตัดติบ่นี่คือบ่เห็นมีไผ
ขึ้นยัง
ฮะ
ยาวขึ้นไง
แม่น มันคือมันอย่างไรได้บ่นะ ไปจังไดเฮ้ยเมื่อบ้านนะ
อะไรดี หึ
คิดฮอดอยู่บ่หรือว่าบ่คิดฮอด
คิดฮอดอันเนี้ย
คิดฮอดแล้ว
ฉะนั้นนะ
คิดฮอดเจ็บแบกบ่ คิดฮอดเจ็บแบกบ่ได้คิดฮอดหยังคิดฮอดเจ็บแบก อิหยังวะเพิ่นเอาหยังก็ อิหยังน่ะ ผมจะไปจักต่อเฮิงบ่ได้อะนะ
น้องนิ้ว
ฮะ
น้องนิ้ว น้องนิ้ว
ตอกน้องนิ้ว
อ
เอือมาฝากว่ะ
ม
เอ้า โอ้ แม่น้องนิ้วเพิ่นบอกมาเนี่ยนะ
โดย น้องนิวเพิ่นย่างมาหวานตอนเช้า
มาให้
เออ
อ๋อ
ให้ป้ามามัดเขา
มือมัดเข่า อ๋อ ดีแล้วสันมือมัดเข่าเบิดนี่ก็พอดีเบิดทงพอดี
แม่น
พอดีใกล้สิเบิดพอดีตกอะ
เฮ็
พอแล้ว
ดมัดใหญ่ๆเนาะ ซ้ำนี้
นั่นแหละ
ทำมัดเข่าอันนั้นเนาะมันใหญ่ไรก็หิวนะ
ปลูกเนาะ
ลูกมา จะเอาตัวมาอุ้มก็บ่ได้ครับบ่ได้อุ้มนำครับสิคนเก่าซอยก็บ่ได้เสีย ย่านเสียงรถไทย
ย่าน ย่านบ่ไทย
อืม
โอ้ยว่า เอาทำแม่ว่าสิซื้ออัน ปลาแดกเด้อปลาร้ามาให้อยู่
อืม
นั่นนะที่ตัวแซ่บนะ เพราะว่าเทียงละไพ่เราขายเราไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าแม่เราไปขอซื้อเราก็สิขายให้อยู่ ที่ว่าจำมันของเราอะนะของละไพ่เทียงไก่นะ เมียของน้องชายเรา
บ่ซื้อก็ได้จำผู้เดียวบ่แซ่บ
อย่างยากค่ะบอกเดี๋ยวที่โทรบอกเรา เอาแม่แล้วว่าสิชื่อหายตัวระยะได้ซะ
อืม
สิไปจำก็จำในบ้านพุ่นแหละ
บ่แซ่บได้บ่แซ่บกูได้บาทในเฮือนเอื้อยได้
มันเฮ็ดเวียกเมื่อยไปจักมันน่ะ
แม่น
โอ้แซ่บมันหอม
แก งไก่แกงไก่บ่กินละ
อืม
จำบ่ได้พู กินกับมะขามกับมันบดเครื่องถ้วยว่ากับแตวสองคน
อืม
เนาะ โอ้ย แม่น้องนิวมาฝากสิ
ได้
ขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ บ่ได้เพิ่นก็มาหน้าแล้วบ่มาเกี่ยวข้าวแล้วบ่
เห็นแต่ลูกเพิ่นมา เพิ่นเชื่อแล้ว
เอาแล้วเพิ่นเอามาแต่ใช้มาแต่บ้านพุ
เพิ่นย่างมาแต่น่ะ เพิ่นมาเขาโรงเรียนกับน้องเพิ่น
น้องนิวบ่มาเลยแม่
น้อง ลูกเพิ่น
น้องนิวออกมา
เลย
โอ้ น้องนิวแบกมาให้ ปาดโทษเงินเบาบันไดได้นี่นะ นักเติบได้นี่นะ
ย่างมาสองคนเลยน้อง กับผู้น้อยๆ ห้องก็แต่เช้าๆ บอกว่าท่านตื่น
มีเวลาสิแวะดินน้ำนองคนใหม่กูขี่ถีบมารถเนาะรถถีบกับมีแต่ใส่หลังรถมารถ
แพงคือข่อยนั่นแหละ
ยังแพงก็เจ้าอันนี้ แต่ก็ยังแพง
ทางกันเปื้อน
ป้าสั่นให้พี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อนพอดี เอา เสื้อมาให้ทั้งน้องแต๋วเพิ่นฝากมาสีใส่ แต่ก็ซื้อนมมาฝากสีใส่เพิ่น เอาก็จะได้กลับไว้แน่มื้อนี้สิไปเวียกกันต่ออีกเมื่อ ไปเวียกที่น้ำบ้านน้ำเพื่อนแหละ ไป ฝนกระตกกระทางก็ยากซับ ว่า บ่เมื่อยบ่
อยากเมื่อยอยู่
<laughs> เอาฝากไว้เด้อสิใช้อยากเมื่อเลย บ่รับเด้อสิใช้บัดนี้
เมื่อป้าบ่ได้ยินเสียงไห้บ่ได้พอเนาะ
บัดลูกบ่เมื่อบัดให้อยากมาบัดนี้แม่ให้แม่ได้ให้บัดนี้
เออ เออ
เนาะ จังว่ากันให้พี่น้องไปยังเหลือหลายอยู่เขากะ ถ้ามีคนเอาลูกเอาเต้าให้จากเมื่อบ่มีก็บ่เป็นหยัง เนาะ ขอบใจละลายแหละเมื่อซอย
เลย
เนาะบ่มีหยังให้ได้มีแต่
แล้วมาเล่นซื่อ
เมื่อนี้จะชื่อ เมื่อนอนคืนหนึ่งกับมือหนึ่ง เนาะ คืนที่สองว่าจะได้นอนหลดบ่ได้นอน
เมื่อ เมื่อนึงก็เกือบบ่รอดติ
เกือบบ่รอดแต่ว่า
ภูมิใจและได้เห็นเมื่อเห็นบ้านทีมงาน แฟนชาติ
นั่นแหละบ้านเฮือนซานกันแบบ
แสดงว่าอยู่เฮิงกว่าหั่นยังจะได้เลาะเลยเนาะ
มันจะได้เลาะแล้ว
เลาะแบบ
เมื่อเฮือนโตจังงามเฮือนเอื้อยอีกว่าอยู่เฮือนเอื้อยบ่คือเห็นแล้วบ่ได้มีหยังว่าอยู่
เล่นเฮ็ดผู้นั้นผู้นั้น
เอา
เห็นน้องเราบ่ได้มีขี้ฝุ่นเกาะ
โยเฮือนเอื้อยคือว่าขี้ฝุ่นแปะทางเลย ป้าชันโอเคไปพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะสบายดีเด้
เนอสบาย
อโดย